สวัสดีค่ะชาวลัคนากุมราศีกุมทุกท่านค่ะ คลิปนี้คือคลิปพิเศษนะคะ ดาวศุกร์ได้มีการย้ายนะคะ ไปอยู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคค่ะ ส่งผลอย่างไรนะคะกับชาวกุมบ้าง คลิปนี้ก็อธิบายด้วยหลักโหราศาสตร์ไทย มีไพ่ยิปซีและมีแหล่งพลังงานโชคลาภให้ค่ะ และการทำนายในครั้งนี้ก็ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปนะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายค่ะ แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจการเงินความรักเด็ดขาดในเรื่องใหญ่ๆนะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มก็ติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ส้มฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่องนี้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับ ชาวกุมชาวลัคนากุมราศีกุมนะคะ ในช่วงวันที่ แปด สิงหาไปจนถึงวันที่ สอง กันยายนนะคะ ก็จะมีการย้ายนะคะของดาวศุกร์นะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคด้วยที่ราศีกรกฎตำแหน่งดีมาก นะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีและดาวศุกร์ก็เป็นดาวศุภเคราะห์ แต่อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนอริ มีเรื่องที่ดีและมีเรื่องที่ต้องระวังเหมือนเหมือนเรือนอื่นๆแหละค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไป นะคะ เรื่องที่ดีก็คือนะคะ เมื่อเขามาอยู่ในเรือนอริ เรื่องที่ดีคือ จะส่งผลในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง กลายเป็นว่าเราจะรู้สึกว่าเราแบบใจสู้และอยากดูแลสภาพร่างกายของตัวเองด้วย นะคะ มัน มันเหมือนอยู่ดีๆเราก็อยากมาดูแล มีความขยันนะในการที่จะมาดูแลตัวเอง ให้สวยให้หล่อขึ้น เออ มีความขยัน มีความมุมานะ และในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวกับศิลปะความสวยความงาม คุณก็จะมีแรงที่จะดิ้นรน มีแรงที่จะดิ้นรนเพื่อให้ประสบความสำเร็จ คือแรงมันมา นะ แรงมันดีแรงมันมา นะคะ ได้รับการส่งเสริมที่ดี แรงก็ดีแรงก็มา ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ในบางคนเนี่ย ต้องบอกว่าอาจจะเลี่ยงไม่ได้นะคะ ด้วยเรือนอริอาจจะเกี่ยวกับเรื่องศัตรูคู่แข่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีการแลกกันตรงที่ว่าเราอาจจะสามารถชนะศัตรูคู่แข่งได้ แต่ว่ามันจะส่งผลกระทบกับคนรอบๆข้างเรา คนที่สนับสนุนหรือคนรอบข้างเราทำให้สุขภาพเขาไม่ค่อยโอเคได้ นะคะ ก็ โดยเฉพาะสุขภาพคุณและสุขภาพคนในครอบครัวต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่า ดาวศุกร์ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นราชาโชคอยู่ตรงนี้เนาะ มีดาวเสาร์เล็งอยู่ด้วยค่ะ และศุกร์กับเสาร์เขาไม่ถูกกัน เพราะฉะนั้นส้มก็ให้ระมัดระวังนะคะ ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาท การไปในที่ที่เสี่ยง ความใจร้อนอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม ยังต้องระมัดระวังอยู่ นะคะ อ่า คือ เขามาไม่โอเคกับเรา เราก็ต้องนิ่งไว้หรือ หรือไม่ต้องไปปะทะด้วยอ่ะ แบบนั้นจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นมันจะยิ่งลุกลามนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็อย่าไปทำอะไรซ้ำเดิม นะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ อย่าใจร้อนดีที่สุดมีสตินะคะ มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมนะ การที่ดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้เนี่ย ขึ้นไพ่เจ็ดถ้วย ไอเดียดีนะ ไอเดียดีมาก คิดอะไรก็ออก เข้าใจว่าบางทีนอนไม่ค่อยหลับด้วย แล้วจริงๆอะคิดเรื่องอื่นก่อนด้วย มันเครียดเนาะ มันคิดสระตะไปหมดอะมันหยุดคิดไม่ได้ อืม มันมีแรงเยอะ หยุดคิดไม่ได้ นอนไม่หลับ แต่มันดีตรงที่ว่าคิดคิดไปเอาได้ไอเดียขึ้นมาเฉยเลย ได้ไอเดียในเรื่องงานขึ้นมาเฉยเลยนะคะ ไอเดียในเรื่องงานในเรื่องศิลปะ ในเรื่องความสวยความงามต่างๆนี่ ไอเดียดีมากเลยนะคะ The Emperor หัวกลับค่ะ ในเรื่องของการประคับประคอง ธุรกิจสามารถทำได้ดีนะคะ คือต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคนที่มีศักดิ์สูงกว่าเรา คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีกว่าเรา เขาอาจจะไม่ค่อยชอบเรา แต่เขาอาจจะพูดหรือไม่พูดก็ได้ บางคนก็ไม่พูดออกมา แต่มาระวังเรื่องการพูด คือถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ได้ถาม เราก็อาจจะต้องต้องเป็นคมในฝักบ้าง เก็บไว้บ้าง เพราะถ้าเกิดว่าบางทีเราแนะนำหรือพูดในสิ่งที่แบบมันเรื่องจริงแหละ มันมีประโยชน์ด้วย แต่ เขาคิดว่าเรากันซีนเขาล่ะ คือผู้ใหญ่บางทีเขามองว่าเรากันซีนเขา หรือไม่ให้เกียรติ อันเนี้ยคือเรื่องที่ต้องระวัง อ่า นะคะ คือการใช้อีโก้เอาไปชนกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมันก็ทำให้เราเครียดอีกนะ ระวังเรื่องของการป่วยเนี่ย อย่างที่บอกนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับเป็นยังไงคะ ร่างกายสั่งให้ป่วยค่ะ สี่ดาบ นอนเยอะๆ ยังไงก็ต้องนอน <laughs> หาเวลา นะคะ หาอะไรทานก็ได้นมอุ่นๆ น้ำอุ่นอะไรก็ได้ค่ะ ให้นอนเยอะกว่าเดิม ไม่อย่างนั้นป่วยจริงๆนะ ไม่ได้ขู่นะ พูดตามไพ่นะ <laughs> นะคะ แล้วก็ เรื่องของสองถ้วยหัวกลับ เออ เรารู้สึกว่าบางทีเราเจอสภาวะในการทำงานที่มันไม่แฟร์ กับคนบางคน หรือระมัดระวังกับคนรักคู่ครองนี่แหละ นะ บางทีอารมณ์ไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ ระวังใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆเลย มีความเปราะบางอยู่นะ ในเรื่องของหุ้นส่วนในการทำงาน นะคะ ในเรื่องของคนใกล้ชิดเนี่ยก็ต้องระวัง สุดท้ายส้มคิดว่าคุณจะได้รับบทเรียนในช่วงนี้ค่อนข้างมากเลย ชาวกุม Queen of Pentacles จริงๆในเรื่องเงินไม่ค่อยมีปัญหา สุดท้ายแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณได้ทำมา แล้วมันเกิดปัญหาอะไรแบบนี้คุณจะได้รับบทเรียน และสอนตัวเองและทำให้ตัวเองนิ่งขึ้น หลายๆคนก็สามารถที่จะแบบฮึบได้ คือไม่แสดงอาการร้อนๆออกไป นะคะ ใจเย็นดีนะ ใจเย็นมีทั้งงานและเงินเข้ามาวุฒิภาวะดี ใครก็อยากร่วมงานด้วย ใครก็อยากให้ตำแหน่ง นะ ใครก็อยากดีลงานดีลธุรกิจด้วยนะคะ อันนี้คือไพ่รวยนะ ปิดจบด้วยไพ่ความร่ำรวยนะคะ ถ้าเกิดคุณสามารถรักษาวุฒิภาวะที่ดีได้งานเงินมาเต็มแน่นอนค่ะ ไพ่ราชินีเหรียญแบบนี้นะคะ หลายคนก็มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะ คุณมีเสน่ห์นะ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูที่ดี ให้ใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องค่ะนะคะ ดาวศุกร์ให้พลังงานโชคลาภอะไรนะคะ กับชาวกุมบ้าง The Fool สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงหรือชาว ธาตุลมเหมือนคุณ ชาวกุมมิถุนตุลนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือความฝัน ความฝันของคุณหรือความฝันของคนรักก็ได้ จะนำโชคลาภมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวกุม ขอให้ชาวกุมทุกคนนะคะ มีความสำเร็จก้าวหน้าในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ